สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิว ซาสึเกะ ร่างชาลิงกันนะครับ ร่างนี้นะ ก็ skill แรกก็ เป็น skill ที่เรียกซูซาโนะออกมานะครับ อัพตันก็ damage ประมาณ11,000นะครับ คือใครที่มี skill ที่มันดีกว่านี้ก็มาใช้ได้นะครับ ดีกว่านี้ก็คือ damage เยอะกว่านี้แล้วก็ buff เยอะกว่านี้นะครับไอ้พวกไอ้เนี้ยอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ที่มันทำสถานะลบให้กับศัตรูมันเรียกว่าอะไรวะ debuff อะ debuff นั่นแหละนะครับ ใครที่แบบมี skill ที่ debuff เยอะกว่านี้ก็เอามาใส่ได้นะครับ อันนี้มันแต่จริงๆอันนี้มันก็ใช้ได้อยู่เนี่ย แต่ว่า damage มันน้อยไปหน่อยนะครับ Debuff มันก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้ เพราะว่า cooldown มัน5วินะครับ ก็ใช้ได้อยู่อะ ส่วน skill นี้ก็เอามาใช้นะครับ เพราะว่า skill นี้ cooldown แค่4วินะครับ แล้วก็ ติด debuff ก็คือลดเกราะลด damage นะครับ แล้วก็บายจักระแล้วก็ติดตัดเลือดนะครับ damage ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็เอามาใช้เพราะว่ามันมี limit break ครับ คือใครที่มี skill limit break เยอะๆก็เอามาใช้ได้นะครับ บวก2บวก3เอามาใช้ได้นะครับ อันนี้ถ้าบวก2ก็จะเป็น damage เพิ่ม 30% นะครับ แต่ตอนนี้ damage มันเพิ่ม 10% เองนะครับ แล้วก็ลด cooldown ไป5วิด้วยนะครับ limit บวก2บวก3ตอนนี้มีแค่7วินะครับ แล้วก็ skill ก็คือ มันจะ ไม่จักระนะครับ แล้วก็ ลดอะไรวะลดธาตุอะ นั่นแหละลดทุกอย่างของธาตุอะ คือธาตุสีเหลืองธาตุสีม่วงธาตุสีเขียวตีมาก็จะกากลงอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ส่วนนี้ผมก็ใส่เป็นบวก power ให้ skill สีม่วง แล้วก็ เพิ่มโอกาสติดใบนะครับ ประมาณนี้ skill ก็มีประมาณนี้ ใครที่มี skill ดีกว่านี้ก็เอามาใส่ได้นะครับ ดีกว่า skill เนี้ยเอามาใส่ได้ ส่วน2 skill นี้ถ้าใครมีสัก4 5 6 skill ก็ลองเทียบดูนะครับ แต่ผมคิดว่า skill เนี้ยเก่ง แล้วก็ skill นี้ก็เก่ง แต่ถ้าใครมีดีกว่านี้ก็มาใส่ได้นะครับ แต่ skill เนี้ย ใครที่มีดีกว่า skill นี้ก็ควรเอามาเปลี่ยนนะครับ ถ้าถามว่า skill 3 skill นี้ไหนน่าเปลี่ยนสุดก็เป็น skill นี้นะครับ น่าเปลี่ยนสุดเลย เอาออกไปเลย ส่วน ulti ก็ผมไม่แน่ใจว่ามี ulti ที่ดีกว่านี้ไหม แต่ดูจากสภาพก็น่าจะมีอ่ะ เพราะว่านี่มัน ulti มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ มันไม่มอบ debuff ให้ศัตรู แต่ว่ามันมอบ buff ให้เรานะครับ ก็จะเรียกซูซาโนะโอะออกมา ซูซาโนะโอะก็จะ and decreasing CP when used addition อะไรสักอย่างนั่นแหละ อันนี้ก็คือมี buff ให้เราแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปใช้ skill ดูเลยแล้วกันนะครับ ไปที่ บ้านผมเลย ก็เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะครับ ก็ถ้ามีเสียงจิ้งจกเสียงนกอะไรเงี้ย ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ มันช่วงเย็นแล้วไงเนี่ย ดูเวลาดิ ดูเวลา นี่ 5:42นะครับ ช่วงเย็น ช่วงนี้มันก็จะมีพวกนกพวกอะไรพวกนี้นะครับ
過去の闇は。
ก็จะดู skill แรกกันก่อนเลยนะครับ skill ที่ผมว่ากากที่สุดก็จะเป็น skill นี้ เราก็จะได้ buff มาก็คือเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มเกราะนะครับ ส่วน skill ที่2ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเปิดกับดักนะครับ แล้วก็ติดต้านสถานะแป๊บหนึ่งด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ยสีม่วงๆเอ้ยสีชมพูแล้วก็พวกสีอะไรพวกเนี้ยมันจะต้านสถานะนะครับ ลองไปโดนปึ๊บ นี่ไม่ติดมึนนะครับ เป็นไง แต่ติดแค่แป๊บเดียวเองนะครับ ต้านสถานะแค่แป๊บเดียวเอง ส่วน skill 3ก็จะเป็นประมาณนี้ครับซูซาโนะก็จะเปิด แล้วก็จะมีติดต้านสถานะปกตินะครับ เนี่ย ไอ้ที่รอบๆตัวขึ้นมาแป๊บเดียวเองนะครับ มันก็ buff แหละ แต่ว่ามัน buff แค่แป๊บเดียวนะครับ มันก็ไม่ค่อยจะได้เก่งอะไรมากมายนะ แล้วก็ skill 2ก็มีเพิ่มวิ่งเร็วด้วยนะครับ โอเค skill 3ใหม่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมรอบๆตัวเราจะมีเป็นสีเขียวๆนะครับเมื่อกี้ แต่ตอนนี้มันก็ไม่ขึ้นแล้ว
問題はない。
ดูใหม่ ลองดูว่ามันจะต้านสถานะด้วยหรือเปล่า skill นี้ก็ต้านสถานะนะครับ ต้านสถานะได้เหมือนกัน
問題はない。
ลองเอาใหม่อีกรอบนึงนะครับ นี่เป็นไง ต้านสถานะนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ต้านไหมวะ ก็จะต้านนะมั้ง เรามาดู ulti กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปแล้วใช้ ulti ฟึบ โอเค ก็เรียกอุกกาบาตออกมานะครับ แบ่งเป็น2ช่องนะครับ แล้วก็มี buff ที่ผมเห็นเมื่อกี้นะครับ ก่อนที่จะกด skill ก็จะมีสีขาวแล้วก็สีดำ แล้วก็เป็น buff อมตะชั่วคราวแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็มี buff เด้งเลือดขึ้นมานะครับ แล้วก็มี โอ้โห โอ้โห โดนอิทาจิบี buff รัวๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ โอ้โห สู้อิทาจิไม่ไหว ก็คือถ้าเข้าห้องนี้มาก็คือต้องตบอิทาจิให้รอดก่อนนะ อิทาจิ damage ผมแรงมาก น่าจะบวก2นะครับ skill โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ damage skill อะไรพวกนี้ก็ โอเค ให้ดูไปหมดแล้ว buff เบิบก็มีอยู่ประมาณนั้นนะครับ แต่มันก็ไม่ได้บวก buff อะไรเยอะ ถ้าเกิดว่าใครที่มี ulti ที่มันดีกว่านี้นะครับ ก็คือติดสถานะเยอะกว่านี้ของซาสึเกะ ใครที่มี ulti ดีกว่าของผมก็แนะนำว่าให้เอามาใส่นะครับ คือ ulti ที่ผมมีตอนนี้มันไม่ได้ดีเลิศเลอนะครับ คือมันยังเป็น ulti กากอยู่นะครับ เนี่ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อย่างว่าเนี่ย ใครมี ulti ดีกว่านี้ก็เอามาใส่นะครับ สำหรับคลิปนี้ยังไม่มีอะไรแล้ว ไปแล้วนะครับ จุ๊บๆ นี่เป็นไงคนดู คลิปยังอัดอยู่เลยนะครับ โอเค เฟี้ยวจัด คือผมอัดคลิปนี้ไปแล้วหลายรอบแล้ว แต่ว่ามันก็หลุดนะครับ คลิปมันชอบหลุดโทรศัพท์ผมมันกากแล้วไง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้ว บ๊ายบายนะครับทุกคน จุ๊บๆ